สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูบุ๋มนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยอาชีพในฝันค่ะ วันนี้คุณครูบุ๋มก็จะพาเด็กๆมารู้จักอาชีพต่างๆ รู้จักหน้าที่ของอาชีพนั้นๆ และอุปกรณ์ เครื่องมือสำหรับอาชีพนั้นๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาท่องคำคล้องจองอาชีพกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆท่องไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำคล้องจอง อาชีพใกล้ตัว อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา ครูหมอตำรวจ ทหารพยาบาลชาวนา วิศวกรพ่อครัวนั้นหนา ทำมาหากิน เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจอง อาชีพใกล้ตัวกันไปแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในคำคล้องจองมีอาชีพอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีคุณครู คุณครูนะคะ มีหน้าที่สอนหนังสือ ให้ความรู้ อบรมให้เด็กๆเป็นคนดีค่ะ เครื่องมือที่คุณครูใช้ก็จะมีชอล์กหรือว่าจะเป็นสื่อการสอนต่างๆค่ะ หมอนะคะ คุณหมอมีหน้าที่ตรวจหาความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ สั่งยาและให้การรักษา ส่วนเครื่องมือก็คือ หูฟังคลื่นหัวใจค่ะ ตำรวจนะคะ มีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากโจรผู้ร้าย เครื่องมือก็คือกุญแจมือค่ะ ทหารนะคะ ทหารมีหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองจากศัตรู และคอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมือง เครื่องมือนะคะก็คือปืนค่ะ พยาบาล พยาบาลนะคะ มีหน้าที่ดูแล รักษาคนป่วย คนไข้ และเป็นผู้ช่วยคุณหมอ เครื่องมือก็คือเข็มฉีดยาค่ะ ชาวนา ชาวนามีหน้าที่ทำนา ถ้าไม่มีชาวนา เราก็ไม่มีข้าวกินนะคะ เครื่องมือก็คือเคียวเกี่ยวข้าวค่ะ วิศวกร วิศวกรนะคะ มีหน้าที่ออกแบบตึกและอาคารต่างๆค่ะ ส่วนเครื่องมือนะคะ อย่างเช่น ไขควงวัดไฟค่ะ และพ่อครัวนะคะ มีหน้าที่ปรุงอาหารและทำอาหารอร่อยๆให้เราได้ทานกัน เครื่องมือนะคะก็คือ กระทะทัพพี ตะหลิวเป็นต้นค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าอาชีพต่างๆมีหน้าที่อะไร และมีเครื่องมือที่ใช้สำหรับอาชีพคืออะไร เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียน และคิดดูนะคะว่าโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไร มีอาชีพที่เราได้เรียนรู้ไปหรือเปล่า สำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มก็ขอพบเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ